สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพอกับสองน้องแคทอีกแล้วพี่น้องอัปเดตเฮือนคือเก่าพี่น้อง อย่าเผาเบื่อกันเนาะ อัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆ มุ่งศกคันใดแหละ
ลำฟันเนี่ยนะ โอ้ยกมหึนต่างสุดๆอยู่
เป็นอะไรอีกเลยจังหืนตางอีกเลย เบิดเฮือนเบิดซ่านก็มักแต่คันใดนี่แหละ นี่แหละลุงตุ้ยเบิดเฮือนเบิดซ่านก็มักแต่คันใดนี่แหละ
โอ้ยคันได้มันสร้างใหม่เฮ็ดบ่ อันนี้สร้างใหม่คือเฮือนเก่าเฮ็ดบ่ได้มันบ้านใหม่
ก็เฮือนใหม่เฮ้ยเนาะ ก็เฮ็ดให้มันงามเลยเฮ้ย มาโถสังกะสีเทิงก็ยังเต็มอยู่ อืม ขึ้นมาบัดนี้ แล้วแล้วเบิดพี่น้อง เด้อันนี้ก็ตอกไม้ใส่ ตอกไม้ใส่ โอ้ยสายไฟ อันนี้ซื้อมาใส่ ซื้อมาใส่สีหนามันพี่น้องได้ซื้อมาใส่สีหนา กันฝนสาดเนาะ ก็เบิ่งทางในพี่น้อง เด้ กับใส่ทางนี้เนาะพี่น้อง อ๋อโถพี่น้องเอ้ย ไวสมควร
ลงมาบ่ได้เลย
หอง อันนี้ก็เฮาก็สิเอา ผ้ากั้งกั้งเอาพี่น้องเอ้ยผ้ากั้งกั้งเอา สั่นก็เอาตู้มาตั้งใส่รถ <coughs> บ่ได้อัน
แต่ใครจะไปโทษจะตกได้
ขันห้องดอก
อยู่เป็นกินเห็ดอยู่กินแบบกินเป็นอีก
กำลังมุง ใส่ลูกติ่งพี่น้อง ใส่ลูกติ่งมา ใส่ลูกติ่งเรียบร้อยทางหน้า ยังแต่สองห้องนะบ่พอเฮาเสียใหม่มาต่อใส่เอา
เอาแม่กลม ตะปูนตะปูนต้องสีมันยากตะเลียดกัน มันเวอร์เกินตะเลียดมันไม่ได้ซื้อ
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
มันไม่ได้เห็นยาก
คักคัก
น้ำกินน้ำกินไง ต้องเทิงบริตอกงานได้ได้อยู่เนาะ แต่รถเดียวเลย
วิวหน้าบ้าน นายบอย น้องสา
เด้ตัวนี้นะ กลม
ตายผมไปถ่ายเอาปลาน่ะกลมปลาป่นโอ้
ไหนดิ บอลให้ดิ
เขาเขาเบิ่งใช้กลมปลาป่นเบิ่งหน้านี่ก็เบิ่งเด้ออายเขาเบิ่งอะไร
สร้างนี่ไปแซกกะเห็นเหรอ สร้างนี่ไปได้แซกกะเห็น
กูว่าเบิ่งหาด้วย บ้านเจ้าข้าว่า
โอ้ลูกติ่งบ่พอลูกติ่งสำรองได้นี่เนาะ แน่ตัวนี้คือบ่ใส่อีกแน่มันห่าง ฮะ มันห่างเห็นเนาะ กะลูก กะลูกติ่งสำรองใส่
ไม่แผ่นหนึ่งเต็มๆเลยพอดีงาม
มามาตัดแผ่นมา
ตัดแผ่นเรียบแม่ไอ้กลม
ไป
ห่วย
แทกไหม
ลุงบอกให้ตัดแผ่นเรียบ
แทก
เรายังสิแทกให้อยู่กับใจห่อนลาย
นี่เราขึ้นไปตัด พอเท้า เจ้าห้องเจ้าไปตัดแผ่นเรียก
ฮะ <laughs>
ไม่นะโยกว่าพี่เลย โยกไว้
โอ้มีมีเงินไปเด็กแบบไหน
这个
เจ้าห้องเดียว
ฮะ
我让
เนี่ยมาห้องเดียว แม่มันจึงหันก็ที่สีโลกแล้วใส่
อืม
มีจะมีเงิน ฮะ ไม่ในเรื่องนี้อยู่เห็ดไปได้
เอาพุ่งสังกะสีแล้ว
ฮะ
พุ่งสังกะสีแล้วเนาะ
เออ
ไม่ก็มีเห็ดแล้วแหละ ไอ้กลมเราสิเห็ดเอาแบบนี้เห็ดเอาอัน หากเราสิแอมห้องเดียวกันน่ะก็ปล่อยให้โล่งเบิดเรา
เพราะเขาขึ้น
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้า
เขามาหลายคนเนี่ยเห็ดลีเห็ดอยู่กลางน้อง
ตอนนี้เดี๋ยวเอาวิทย์ไหมบ่
เอาใคร
เอาเลยนะ เอาเลยนะเอาเลยนะ
ใคร เอาอิดไหมผมขึ้นได้ไหน
หรือว่าห้ามไหม มันตัวกลมนะตัวตัว
ไหน
นี่ก็จะคือนี่
ฮะ
เอาห้าม ไม่ได้เกียน
เออ
เกียนเกียนหมด ชีวิตอยู่บน
นิดเดียวจอดรถดิรถเดียว เอารถเพียงขื่อแล้ว เพียงขื่อรถ
คือคนตัวใหญ่ไหน
เอ้ย
ง่ายบ่ ง่ายง่าย
เขาอะไรนี่แหละเนี่ย ว่าแต่จะกวาดแล้ว
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วพี่น้อง ทางนี้ก็ส่องออกไปกำลังคาเถียง
ถ้าเป็นผิวยัง
แค่นี้ก็ภูมิใจมากแล้วทางหลัง หลังบ้าน กับน้องสา อ่ะพี่น้อง วิวอ้อมทุ่ง
เที่ยงนี่เป็นได้บ่
อันนี้ อันนี้ยืนอยู่เทิงเฮือนเนาะยืนเทิงเฮือนถ่ายลงไปทางนี้กับน้องสาเฮาและก็ทุ่งนา ทางนี้ก็สวนและก็นาไอ้บอย ทางหน้าก็มีอีก ให้หน้าเขา
แค่คือรถไฟก็ไม่หรอก
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ได้เบิดทุกมุมพี่น้องเอ้ย ได้เบิดทุกมุม ทางหน้าก็ใส่ลูกติ่งเรียบร้อย คักๆพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นได้แทกแล้วเอาไม้ไว้เลย
ไหน
ยาวน่ะ
เออ เจ็ดสิบแปดวะ
แปดเก้าสิบสอง
เก้าสิบสองวะ โอ้ อยู่เข้ามาเลย
โอ้ ต่อ
มาดูเลยก็
เถิงบอกตัดเอาเล็กดิ มีได้เล็ก เล็กแล้วนะ ตัดเอาเพิ่งเนาะ มาขี่เรื่องงาน
มาจะพูดต่อกันเนาะ
ฮะ
พูดต่อแค่เดียว
มันบ่สั่นโพดบ่ มันบ่น้อยโพดบ่ไอ้กลม
บอบอ
ก้ม
บัวใหญ่
ก้ม เดี๋ยวนี้เตรียมมา
เอาเนี่ย
ก้ม
ฮะ
อ้าว <laughs> เออ
โอ้ยนี่เป็น อุปกรณ์ขาแรกกันหน่อย
เออ
นี่
ฮะ
ตัวก็เช็ค
ว่าเรื่องเตี้ยล่างปากนะฮะ
โอ้ยคันใดนี่ดีเลย
ว่าเรื่องเตี้ย
ตัวโกนโห
ฮะ
โอ้ใส่โกน
ตัวโกนผู้ใด
ใส่เพิ่ม
ปูนทางไหนกะ
ตีตัวได้น่ะก็ปาดออกแล้วเว้ย
อะยังลูก อย่าเหตุตะกันติลูก
เตี้ยนะบอก เตี้ยบอกหัวนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง เฮาก็สิอัปเดต อัปเดตเรื่อยๆเนาะ <laughs> อันยังลูก มัม โอเคแม่สิเอาให้มัม โอ้นั่งเล่นรถ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี สบายดี โดยสบายดีก็ยกมือนะกว่าเฮ้ย ข้าตลอดอ่ะยกมือวันนี้สบายดี